สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP8 แล้วนะครับ Live Worksheet นะครับในการทำใบงานแบบ Interactive Online นะครับ ใบงานนี้นะครับเป็นใบงานแบบ Word Search นะครับหรือว่าเป็นการค้นหาคำปริศนาที่ซ่อนอยู่เป็นแบบตารางลักษณะนี้นะครับ มีวิธีการทำเกมแบบนี้ยังไงนะครับหรือว่าทำใบงานแบบนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเมื่อเข้าสู่เว็บก็มาที่ Make Interactive Worksheet ได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ Get Start ครับ จากนั้นทำการเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็นะครับ ไปเลือกไฟล์ที่เราทำเป็น Puzzle ไว้นะครับกด Open นะครับแล้วก็กดปุ่ม Upload ได้เลยครับ โอเคมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตอนนี้ภาพมันจะใหญ่ผมจะทำการ ลดขนาดหน้าจอลงนะครับเพื่อได้มองเห็นนะครับทั้งหมดเลยนะครับ โอเคแบบนี้นะครับเราจะต้องมองเห็นทั้งหมดแบบนี้นะครับในการทำนะครับ จากนั้นนะครับให้เริ่มจากนะครับวาดกรอบสี่เหลี่ยมคลุมนะครับ คลุมตัวอักษรทั้งหมดแบบนี้นะครับทั้งตารางเลยนะครับ นี้นะครับปล่อยเมาส์ครับ จากนั้นนะครับคลิกลงไปนะครับเพื่อเราจะพิมพ์ข้อความนะครับแล้วพิมพ์คำว่า word search นะครับ W O R D นะครับ S E A R C H นะครับก็คือพิมพ์ต่อกันเลยนะครับโดยไม่ต้องวรรคนะครับพอพิมพ์เสร็จกด enter นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเขาถามว่า number of row นะครับมีทั้งหมดกี่แถวนะครับที่เราจะทำนะครับ1 2 3 4 5 6 ตัวอย่างนี้ 6 แถวนะครับผมก็พิมพ์เลข 6 ลงไปนะครับ number of column มีทั้งหมดกี่คอลัมน์1 2 3 4 5 6 โอเค6คูณ6นั่นเองนะครับ เราก็พิมพ์เลข 6 ลงไป จากนั้นกดปุ่ม save ครับ เรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นสีขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราทำการเฉลยนะครับว่า word search ของเราแต่ละคำนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับอย่างเช่นคำแรก sun นะฮะ sun อยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็หาดูก่อนโอเคเจอแล้ว S U N เรียบร้อยครับ คำที่2 boat เรือนะฮะ เราก็หา boat อยู่ตรงไหนนะครับโอเค B O A T นะครับ heart หัวใจ H E A R T นะครับ H E A R T โอเคนะครับ snail หอยทากนะครับ snail snail อยู่ไหน snail นะครับ S N A I L โอเคนะครับ puppy นะครับ puppy โอเค P U P P Y นะฮะ และสุดท้าย carrot นะฮะ C A R R O T โอเคนะครับ เมื่อเราทำการเฉลยครบแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเช็คนะครับ preview ได้เลยนะครับคลิกที่ preview นะครับ จากนั้นผู้เรียนอย่าลืมนะครับแล้วอย่าลืมทำตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือใส่ชื่อใส่ชั้นเลขที่หรือที่เราออกแบบไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จะลองมาหาดูนะครับ sun เงี้ยนะครับ อ๋อ boat นะครับ Boat เจอตัวไหนก่อนก็ได้เนาะพับ นะ puppy นะครับ snail นะ horse horse แล้วก็อะไรเนี่ย carrot โอเคนะครับ carrot โอเคนะครับ จากนั้นเขาก็ส่งครับ finish โอ้ มีผิดเห็นไหมครับ มีการเกินมาหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าให้นะครับ ถือว่าให้นะ ถ้าดูตามนี้นะครับ ยังให้คะแนนเต็มอยู่นะครับตัวไหนผิดก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำเสร็จก็เหมือนเดิมครับก็มาที่การบันทึกนะครับ No I want to keep it นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อนะครับเป็นนะครับ แบบฝึกหัดหรือใบงาน เป็นใบงาน การ word search แล้วกันนะฮะ ใบงาน word puzzle นะครับ Word puzzle Word puzzle search นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม save ครับ Save เสร็จก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเช็คลิงก์นะครับ ในฐานะที่เป็นนักเรียนเมื่อได้ลิงก์มาเปิดลิงก์นะครับ นักเรียนเปิดลิงก์มาก็นะครับ ลองตอบดูนะครับ Puppy sun snail boat horse carrot นะฮะ โอเคนะครับ นักเรียนก็ส่งงาน finish นะครับ เสร็จแล้วก็กรอกชื่อเหมือนเดิมนะครับ ห้องไหนวิชาอะไรส่งอีเมลคุณครูนะครับ กด send เรียบร้อยนะครับ ตกลง 10/10 เลยเก่งมากนักเรียนคนนี้นะครับ คุณครูล่ะนะคุณครูก็นะครับไปที่ notification นะครับ ไปเช็คงาน ส่งมาแล้วนะครับแบบ Word Puzzle มาแล้วนะครับ 10 คะแนนนะครับ เยี่ยมมากนะครับ เด็กชายสมชายเยี่ยมมากนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการใช้นะครับ สร้างใบงาน Word Puzzle แบบนี้แหละนะครับ ยังไงก็ไปลองสร้างกันดูนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับ สนุกมากนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ